ห่วงอาจารย์มากครับที่ต้องมาดวลกับดร.นัท ไม่ได้ดวลนี่เราก็ไม่ได้ดวลอะไรอ่ะอาจารย์ไม่ได้ดวลกับดร.เขาอะนะ ไม่ได้ดวลอะไรดวลอะไรอ่ะไม่ดวล ไม่รู้จะดวลเรื่องอะไรไม่มีอะไรให้ดวล ได้ดีเบตกันไหมคะอาจารย์กับทางเขาขอมายังไม่ได้ตกลงอะไรกันชัดเจนยังไม่แน่ใจว่ารายละเอียดเป็นยังไง <coughs> ยังอยู่ในช่วงของการพูดคุยอยู่ อาจารย์ยังไม่ว่างด้วยเรื่องของเรื่องคืออาจารย์ไม่มีเวลาว่าง คืออาจารย์ไม่ได้ว่างไม่มีเวลาเขาขอเวลาอาจารย์มา3 วัน อาจารย์ไม่มีเวลาให้ อาจารย์จะว่างอีกทีหนึ่งคือหลังจาก5 ปีไปแล้ว หลังจากอาจารย์ไปบวชแล้วแล้วอาจารย์ออกมาใหม่อ่ะอันนั้นค่อยมาใหม่ได้ ค่อยมีเวลาให้3 วันเต็มนี้จะไม่มีเวลาให้ใคร มันได้แค่นี้มันได้แค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี่ก็เต็มที่แล้วมากกว่านี้ไม่มีให้ มันทำไม่ได้มัน ไม่มีเวลา อาจารย์ออกบรรยายทำทุกวันจะเอาเวลาที่ไหนมามันไม่มีแม้แต่ช่วงเวลาว่างๆอย่างเนี้ยอาจารย์นั่งอยู่ในเกวียนเนี่ยอาจารย์มีเวลาแป๊บหนึ่งชั่วโมงครึ่งอาจารย์ก็ต้องลงรถไปบรรยายต่อแล้วแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไป เขาเสนอมา3 วันบอกว่าให้คุยกัน3 วันนั่งถกกันกว่าจบ
ครับ
มันไม่จบหรอกคุยให้ตายก็ไม่จบ ทำไมไม่มีเวลา
เปิดได้ครับ
ฮัลโหลครับ
แต่เดี๋ยวจะหาแนวทางให้อาจจะขึ้นไลฟ์สดช่องใครช่องมันแล้วก็ขึ้นมา PK กันแล้วก็คุยกัน
นั่นแหละมันก็ผมอธิบายแล้วไงครับว่ามันก็เหมือนอาจารย์มีส่วนร่วมไง
PK กันคุยกัน ก็อาจจะได้
ใช่ไหมพี่ ครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ลองไปพิจารณาดูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยติดต่อกันอีกทีหนึ่งครับครับสวัสดีครับครับ
เขาขู่อาจารย์นะคะขู่ว่าอะไร
เคยเห็นแต่งูพิษชอบขู่ งูพิษสุด
อาจารย์ผมบริจาคร่างกายให้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แต่ตอนตายผมไม่ต้องการให้ครอบครัวจัดงานศพทำได้ไหมครับได้เลยจ้าเขียนความจำนงไว้เลย น้ำพกพริกหมดแล้วยังไม่หมดจ้า
ขอบคุณนะ
แต่ยังไม่ได้ขาย ทางนั้นก็อาจจะเอาอาจารย์ลงให้ได้เอาลงไม่ได้จ้า อาจารย์ไม่ลงอาจารย์ก็ไม่ลงฮะ
เขาไหว้ขอบคุณครับอาจารย์
อ๋อสาธุ
เขาเก็บของเก่าครับอาจารย์
เปิด อ๋อ
ผมก็เลยถามว่า ป้ากินเหล้าไหมเอาไปกินเหล้าไหมบอกป้าไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เป็นคนกินเหล้า
ป้าไม่กินแต่ลุงกิน
<laughs>
ป้าเอาไปให้ลุง
คุณป้ารู้ไหมว่าอาจารย์เอาไปให้อ่ะ
ลุงก็ไม่ได้กิน ถามอยู่
มีบอกว่า
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
ใช่ครับ
เป็นกิ๊กหรือเป็นแฟน
เขาอยู่แปดริ้วเนี่ยครับเขาเดินหาเก็บของเก่าไปเรื่อยๆ
เขาน่ารักนะอยู่กันสองคนผัวเมีย
เอาลืม
หายากนะคนที่จะอยู่กันถึงขนาดนี้
เขาไม่มีโทรศัพท์เล่นเขาไม่รู้โซเชียลหรอกไม่รู้จักหรอก
ดูคลิปที่เขาไลฟ์เมื่อวานยังคืออาจารย์ไม่มีเวลาในการดูคลิปอย่างมีคนส่งคลิปให้อาจารย์ดูเนี่ยอาจารย์บอกเลยสรุปให้หน่อยเรื่องอะไร ต้องสรุปให้อาจารย์อาจารย์ไม่มีเวลาเปิดคลิปใครฟังไม่มีเวลา เพราะนั้นใครส่งคลิปอะไรมาไม่ต้องส่งเสียเวลาอาจารย์ไม่ดูไม่มีเวลาดูแล้วทุกวันนี้อาจารย์เวลาน้อยมากกว่าเมื่อก่อนเยอะ ไม่มีเวลาดู ดังนั้นเวลาเดียวที่อาจารย์สามารถทำได้คือสรุปให้อาจารย์เลยว่าเรื่องอะไรประเด็นอะไรพูดว่าอะไร ถ้าส่งคลิปมาไม่มีเวลาดูหมดเวลา
ไม่สมประกอบ
เวลาแทบจะพักผ่อนของอาจารย์ยังไม่มีเลยจะเอาเวลาที่ไหนมาพูด
มันจะรู้ที่ อร่อย
เขาบอกจะใช้กฎหมายฟ้องอาจารย์หมายศาลให้รอก็รอก็ได้ก็ส่งมาไม่เป็นไร ส่งมาเลย ก็ไปสู้กันในชั้นศาลแค่นั้นแหละ อาจารย์ไม่ยอมแค่นั้นเอง เรื่องนี้อาจารย์ไม่ยอม สู้ก็สู้ก็แค่นั้นเองก็สู้กันไปข้างหนึ่ง ก็ลองดู เพราะอาจารย์บอกแล้วอาจารย์ไม่มีเจตนาในการปรามาสว่าร้ายใครไม่มีเจตนาในการด่าทอต่อว่าใครไม่มีเจตนาในการไปใส่ร้ายป้ายสีใครไม่มีเจตนาในการ วิพากษ์วิจารณ์ใครโดยทุจริตไม่มี สู้ได้ไม่ใช่ปัญหา ทุกอย่างมีทางสู้
น่าจะถึงเนี่ย995 995
ถ้าอาจารย์เพิ่งไลฟ์สดและเพิ่งด่าเขาเป็นครั้งแรกอันนี้สมควรแก่การโดนแต่อาจารย์นั่งด่ามาตลอด2 ปี แต่เพิ่งจะมาคิดว่าอาจารย์ด่าเขาทั้งที่อาจารย์ด่าแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ด่ามาตลอด พูดมาตลอดติมาตลอด แต่เพิ่งจะมามีประเด็นอาจารย์ว่าอาจารย์ติอาจารย์จะไปติใครอาจารย์พูดเสมอว่าอาจารย์ไม่ติใครเป็นรายบุคคลอาจารย์จะพูดภาพรวม เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะคิดเองเออเองก็แล้วแต่เขาเหอะอาจารย์พูดอะไรไม่ได้แก้อะไรให้ไม่ได้เขาอยากจะฟ้องฟ้องมา อาจารย์ก็แก้ไขเรื่องนี้อาจารย์ไม่ยอม อาจารย์ไม่ลงให้อาจารย์ไม่ขอโทษ ไม่อะไรทั้งนั้น จะสู้สู้ให้ถึงที่สุดด้วย จะแก้ข้อกล่าวหาก็แก้ไขทุกอย่างถึงที่สุด
ครับ
แต่ระวังนะ
เนี่ยที่เขา
ถ้าอาจารย์เกิด พิจารณาอะไรขึ้นมาแล้วอาจารย์เกิดฟ้องกลับขึ้นมาก็ให้ระวังด้วย
โอเค
PDPA เอ่ยเอาอาจารย์ไปแขวนไม่เบอร์หน้าเอ่ยเอาคลิปอาจารย์ไปประเจิญผิดถูกเอ่ยระวังด้วย สิ่งที่แต่ละคนแต่ละคนทำเนี่ยอาจารย์ฟ้องกลับได้ทั้งหมดเลยนะ ไม่รอดสักคนอาจารย์จะบอกให้
ได้ได้ได้ใกล้ๆถึง ครับพี่ทิ้ง
เพราะนั้นทุกอย่างอาจารย์จะเอาไว้สู้
ที่ไลน์
แต่จะไม่ตอบโต้จะเอาไว้ชี้แจงแต่จะไม่ตอบโต้
ไว้เจอกันนะพี่ครับ
อาจารย์ไม่สนใจใครจะด่าอาจารย์สอนผิด ไม่สนใจ ผิดก็แก้ แค่นั้นแก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็ปล่อย แค่นั้นเลยใครจะว่าอาจารย์สอนผิดสอนถูกพิจารณากันเอง ไม่ต้องให้ใครมาเสี่ยม ง่ายๆ เราพิจารณาการตามหลักเหตุผล พิจารณาไป พิจารณากันไปตามเหตุ กำลังเดินทางไปสปก.จ้ะ ไม่อยากให้อาจารย์ขายของทางแอปน้ำเงินเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องคนมีก็มีไปมันมีระบบหลังบ้านอยู่ เขาว่าขายกันเต็มไปหมดในแอปน้ำเงินน่ะเหมือนมันจะขายดีกว่า TikTok ด้วยซ้ำ คุณแพรรี่ก็นิยมขายในแอปน้ำเงิน และอย่างในแอปน้ำเงินเนี่ยบัญชีธนาคารที่ให้โอนเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันเป็นบัญชีบริษัท มันไม่ใช่บัญชีบุคคลมิจฉาชีพมันเปิดบริษัทไม่ได้ มันมีการตรวจสอบตรวจตาตรวจมันตามเงินได้มันทวงเงินคืนได้มันมีกฎหมายรับรองมีตัวตนชัดเจนมันไปเปิดบริษัทไม่ได้จำไว้พวกมิจฉาชีพเนี่ย แต่อาจารย์เนี่ยมีบริษัทชัดเจน แล้วเวลาโอนเงินเข้าบริษัทเนี่ยมันแท็กง่ายมันเช็คง่ายไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลย ทุกคนรู้เลยบริษัทคนตื่นธรรมจำกัดถ้าเลขบัญชีไม่ใช่บจก.คนตื่นธรรมก็ไม่ต้องโอนแค่นั้นเลย เป็นบุคคลนะมันแท็กยากแต่บุคคลเนี่ยพูดยากชัดยากมากอาจารย์พูดเลยว่าไม่โอนเข้าบัญชีบุคคลจบทุกคนรับรู้เลย
ใช่กลายเป็นวิธีแก้ไขที่ดีเลย
ใช่เป็นวิธีการแก้ไขที่จบเลยแก้ไขจบตัดจบหมดที่เหลือใครจะโง่ไปโอนบุคคลก็แล้วแต่เถอะ ช่วยไม่ได้แล้วนั้น เมษาไปอุดรใช่ยังไปเหมือนเดิม เก็บปลายทางมี บางทีหลายคนมันสั่งไม่เป็นเนี่ยมันสั่งใน TikTok ไม่เป็นมันอยากได้แอปน้ำเงิน อุดรเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่ง วัดสวนแก้วเช็คให้อาจารย์หรือยังรายละเอียด เดี๋ยวมันจะเตรียมอะไรไม่ทัน ลงทะเบียนไปพบหลวงพ่อกันหาหลวงพ่อกันหาลงทะเบียนจะเป็นช่วงต้นเดือน เมษา เพราะเราไปปลายเดือนนู่นเนาะ
ครับ 20ครับ
ตอนนี้
ไปวัน20นู่น
หลังน่าจะหลังปฏิบัติ
อาจารย์ไปวัดสวนแก้ววันที่31วันเดียวแต่ว่าไปขายน้ำพริกกันทุกวัน
ตั้งแต่ 27ถึง 31อ่ะ
อาจารย์จะให้ถามเขาว่าอะไรนะครับผม
ตั้งแต่
มีขายทุกวัน
27ถามว่ารายละเอียดเป็นยังไงพื้นที่เท่าไหร่ต้องเอาอะไรไปบ้างเตรียมอะไรโต๊ะอะไรยังไง พื้นที่เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยจะได้เตรียมที่ถูกว่าจะต้องตั้งบูธอะไรยังไง
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ สะดวกคุยไหมครับ
ขายในแอปน้ำเงินให้จ่ายก่อนนะคะอย่าเก็บปลายทางไม่งั้นของจะตีคืนเยอะว่ะก็จริงเนาะ
จะสอบถามกันรายละเอียดของรายการจะไปตั้ง
ถูกไหมว่าต้องโต๊ะแบบไหนป้ายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย จะได้ทำให้เขาออกแบบไวนิลไป
โต๊ะนี้ใหญ่ไหมครับบูธนี้ใหญ่ไหมครับพี่ ถึง4 โมงเย็นนะครับ
8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
ครับ อันนี้มีตั้งแต่27ถึง31ครับพี่ครับ ครับผม
ดูแลสุขภาพนะคะเดือนหน้าหนูไปปฏิบัติที่หมอเสงขออนุญาตเอาโปรตีนพืชไปบำรุงร่างกายอาจารย์นะคะสาธุอนุโมทนาด้วยจ้ะ
ครับ
โปรตีนพืชอาจารย์จะกินทุกเช้าเช้าปุ๊บอาจารย์จะกินละโปรตีนที่อาจารย์ร่างกายดูไม่สู้ผอมเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่าอาจารย์กินโปรตีน
ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ต้องยอมกลืนไป เช้าเพราะว่ามันสารอาหารไม่พอ พอเวลากินโปรตีนทุกเช้าอ่ะของแอมเวย์อ่ะมันเหมือนมันร่างกายมันดีขึ้น พอเมื่อก่อนนี้คือโปรตีนมันได้รับไม่พอมันก็ดึงเอาไปหมดเลย พอเวลาเช้ามาอาจารย์กินโปรตีนทุกเช้ามันก็กลายเป็นเหมือนมันมีน้ำมีนวลขึ้น
จะได้อยู่ถึง4 โมงเย็นแล้ว
ขอบคุณอาจารย์นะคะที่พูดข้อคิด ทำยังไงในการสร้างรายได้ ตอนนี้หนูทำ3อาชีพทุเรียนพารายางพาราและได้รายได้ที่3เสริมสวย มาจากที่ฟังอาจารย์สอนตอนนี้หนูไม่มีหนี้สักบาทอนุโมทนาดีมากเลยทำต่อไปอย่าไปสร้างหนี้เพิ่มนะไม่ว่าจะยังไงก็อย่าไปเป็นหนี้ แอมเวย์กินยากก็ไม่ยากนะแต่ว่ากินอยู่ทุกเช้าไม่เห็นจะยากเลยก็แค่กลืน มันจะยากอะไรวะ
เคี้ยวยังไม่ต้องเคี้ยวเลย
ปัญหามึงคือเยอะเคี้ยวยังไม่ต้องเคี้ยวแล้วแค่กลืน มึงเรื่องเยอะแล้วแอมเวย์กินยาก
ยาก ยากหรือแพง
ยากหรือแพง
ยากหรือแพงประเด็น ขออนุญาตเอาคลิปประจำไปลงช่องแดงเชิญเลยจ้า
เรื่องของ
ไม่อร่อยหนูกินมาแล้วกูก็กินอยู่นี่ไง
วิ่งส่วนตัว รถ
มึงจะมาเถียงอะไรกูนี่กูเป็นคนกินนั่นมันไม่อร่อยสำหรับมึงแต่มันอร่อยสำหรับกูไงประเด็นน่ะ
เป็นอย่างเงี้ยปิดเถอะ
เนี่ยสันดานมึงเอาตัวเองไปที่ตั้งอีกแล้วจะให้คนไม่กินอันนั้นจะให้ไปกินอันนี้ ตามความพอใจตามลิ้นมึงลิ้นมันเหมือนกันเหรอลิ้นมึงก็ลิ้นมึงสิลิ้นกูก็ลิ้นกูลิ้นคนนู้นก็ลิ้นคนนู้นลิ้นคนนี้ก็ลิ้นคนนี้มันจะเอาให้ลิ้นทุกคนมันเหมือนลิ้นมึงหรือไง เนี่ยสันดานไม่รู้จักปรับเปลี่ยนตัวเอง ไม่หรอกประเด็นคือกูได้ฟรี กูเลยแดกอย่างอื่นกูต้องเสียตังค์กูเลยไม่แดกแค่นั้นเองง่ายๆ แอมเวย์กูเนี่ยไม่ต่ำกว่า10กระปุกตั้งอยู่บ้านกูน่ะมีแต่คนเอามาให้กูก็แดกไปได้ไล่แดกไปทุกวันทุกวันทุกวันนั่นน่ะ แอมเวย์โปรตีนน้อยของยี่ห้ออื่นโปรตีนเยอะกว่า มึงก็ตักเข้าไป2สกู๊ปสิ สกู๊ปเดียวโปรตีนมันน้อยกว่ามึงก็ใส่เข้าไป2สกู๊ปคำถามมึงใส่โปรตีนเข้าไปเยอะมึงแดกไหวเหรอ โปรตีนมากเกินไปร่างกายมึงย้วยนะกูบอกให้ถ้ามึงไม่ออกกำลังกาย มึงอย่าคิดว่าโปรตีนเยอะๆแล้วดีนะมึงต้องเอาแต่พอดิบพอดีด้วยนะ อาจารย์ทำไมไม่กินโปรตีนธรรมชาติอะโปรตีนธรรมชาติคือโปรตีนอะไร
แล้วตรงนี้มาให้ขึ้นทางด่วน
เนื้อนมไข่กูก็กินอยู่แต่กูกินวันละมื้อกูจะกินยังไงนมไข่ อ่ะมึงรู้ว่ากูกินมื้อเดียวกูจะยัดยังไงเข้าปากให้กูได้โปรตีนวันละ26กรัมขึ้นไป อ่ะตอบกูกูจะกินโปรตีนยังไงให้ได้น้ำเท่าน้ำหนักตัวถ้าได้กูกินข้าวมื้อเดียว อ่ะตอบกูหน่อยกูจะยัดยังไงทุกวันนี้บางทีกูยังกินข้าวไม่ลงด้วยซ้ำกูจะแดกยังไงก่อน น้ำมันง่ายที่สุดชงเวเขย่าแดกจบ